โอเคกล่าวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ZENNY 69 นะครับผมวันนี้ก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับสำหรับซีรีส์การฟาร์ม 1 ชั่วโมงกับ Starfort ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่ม Starfort ที่ 139 นะครับ ก็น่าจะใกล้จบซีรีส์แล้วแหละนะ เดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปนี้กับ อีกคลิปหน้านะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยใครที่เริ่มที่จะมาฟาร์มถึงเจ้าตัว Starfort 139 เนี่ยก็จะบอกเลยว่า น่าจะเป็นผู้เล่นที่ต้องทำของ มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมก็น่าจะไม่ใช่มือใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะพอจะรู้จัก วิธีการทำของแล้วนะว่ามันจะประมาณไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า รายละเอียดของแต่ละ Starfort ใน EP ที่ 4 เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ Starfort 139 นะสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ Starfort อันนี้เนี่ยถือว่า เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างนะใครที่แบบว่าต้องการเงินกองละ 300 กว่าเนี่ยนะครับ Starfort นี้เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ แล้วก็ EXP ให้ดีเลยนะ EXP ให้ดีมากเลยนะครับ คือถ้าเกิดเป็น EP 3 เนี่ย มันยังแบบว่า ยังเป็นเขาเรียกอะไรอะยังฟาร์มแบบก็ก่อยอยู่อะ แต่ว่าพอเป็น Starfort 139 เนี่ยนะครับ เงินก็โอเค 300 กว่าแล้วนะครับผมแล้วก็ EXP ก็ดีนะ แบบนี้ก็ เก็บได้ยาวๆนะจริงนะ เพราะว่า map มันก็ไม่ได้เป็นมอนที่แบบว่าโหดเหมือนขนาด 144 นะครับผมก็ใครที่จะฟาร์มเนี่ย ก็ฟาร์มแบบนี้ได้นะ 139 ก็น่าจะเป็น Starfort กลางๆนะครับ คือทำได้ไม่ยากเท่าไหร่ โอเคต่อมานะครับผมก็จะเป็น Starfort 142 นะครับแบบนี้ก็ รูปร่างเนี่ยผมว่าเหมือนกับ Starfort 139 แบบว่า 90% เลยอะ่ะ คือไม่ต่างกันเลยนะ แต่ว่า EXP ก็ให้ต่างกันนะครับผม คือแบบนี้ผมแนะนำเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ ทำ Starfort ไปถึง 144 ดาวแล้ว แต่ว่าปัญหาก็คือว่าไม่สามารถที่จะ อยู่ได้นะครับ อาจจะโดนมอนตีตายแล้วว่าโดนตีแรงเกินไปนะครับ ก็เลยต้องแนะนำว่าให้ย้าย มาฟาร์มที่ map นี้ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยของยังไม่เพียงพออยู่นะครับ ก็สำหรับ Starfort 142 ผมว่าโอเคมากๆเลยนะ ก็ไว้สำหรับคนที่อาจจะของไม่พอนะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยผมจะแนะนำเลยว่าคนที่ไป 144 เนี่ย ต้องเป็นอาวุธหลักเนี่ยนะครับสีแดงนะถึงจะไปได้เพราะว่าเราจะต้องเน้นการเคลียร์มอนไวเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ อาจจะทำของ Starfort เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ยังเคลียร์มอนช้าเนี่ยผมแนะนำให้มาอยู่ที่ 142 ก่อนนะครับผมเพราะว่า EXP เนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะ ประมาณ 70,000 เลยนะอันนี้คืออยู่ในเวลาของ Hot Time เนาะซึ่งปกติผมจะอัดคลิปตอนที่ไม่มีตัวเปอร์เซ็นต์คูณเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ก็ map นี้เนี่ยถือว่า ไม่ได้ต่างกับ 144 เท่าไหร่เลยนะ อาจจะน้อยกว่าสัก 30 ถึง 20%นะครับ แต่ว่าก็แนะนำเลยสำหรับคนที่ต้องการที่จะ มาฟาร์มเงินนะ อาจจะมีของเพียงพอละ แต่ว่ายังไปยืน 144 ไม่ไหวนะครับ หรือว่าไปยืนแล้วอาจจะไม่ชัวร์ว่าเราจะสามารถที่จะรอดข้ามคืนหรือเปล่านะครับ ก็สามารถที่จะมาฟาร์มที่ map นี้ได้นะ 142 นะครับ recommend เหมือนกันเลย โอเคแล้วครับ ต่อมาก็จะเป็น map ที่ยอดนิยมที่สุดในเกม Maple เลยนะครับ หรือว่าสำหรับคนมือใหม่มือเก่าตัวหลักตัวรองนะครับผมแนะนำว่าให้มา 144 นะ เป็น map ที่สามารถที่จะฟาร์มได้ตลอดไปแล้วนะครับผมคือเป็น map ที่มันดีมากอะ่ะ เพราะหนึ่งเลยคือนะครับมอนเกิดบ่อยมากนะ บ่อยแบบบ่อยสุดๆเลยอะ่ะ เราเคลียร์มอนแบบว่าได้เงินแบบมหาศาลนะครับ map นี้สำหรับมือใหม่ต้องระวังอย่างเดียวคือ เลือดต้องมีเพียงพอนะครับ ผมแนะนำที่อยู่ที่ประมาณสัก 40,000นะครับ ประมาณสัก 35,000 ถึง 40,000 ในส่วนของเลือดนะครับ แล้วก็อาวุธเนี่ย ต้องเป็นอาวุธแดงนะ ถึงจะสามารถที่จะเคลียร์มอนไวนะครับ แต่ก็จะมีบางอาชีพนะครับที่สามารถที่จะ มาได้อย่างเช่นพวก Dark Knight พวก Shadow พวกนี้นะครับ มันค่อนข้างจะเป็นสายอาชีพที่เอาตัวรอด นะครับ บางครั้งก็ แค่เข้ามาเก็บตังค์ก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำจริงๆอ่ะเราควรจะทำ damage ให้มันมากๆดีกว่าครับจะได้เคลียร์มอนไวแล้วก็เก็บเงินไวขึ้นด้วยนะครับ สำหรับแบบนี้เนี่ย ผมว่าสำหรับการฟาร์มเงินเนี่ย เป็น map ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย มันจะไม่ใช่เรื่องของการฟาร์มเงินละมันจะเป็นเรื่องของการทำของ เพื่อไปเก็บเลเวลแล้วนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่แนะนำเลยนะครับตัวรองเนี่ยหรือว่าตัวหาเงินเนี่ย ผมแนะนำให้ทำ Starfort มาแค่144ก็เพียงพอแล้วนะครับผมที่เหลือเนี่ยเราอาจจะเอาลงทุนไปกับการทำตัวรองตัวอื่นนะครับเพื่อจะมาฟาร์มได้หลายตัวนะก็แนะนำนะครับสำหรับ144เป็นแบบที่ฟาร์มเงินที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น Starfort 147 นะครับผม map นี้เนี่ยก็เป็นอีก map หนึ่งที่ยอดนิยมเหมือนกันนะครับคือบางคนเนี่ยบางอาชีพนะครับที่ไม่สามารถที่จะฟาร์มที่144ได้นะครับก็แนะนำให้มา147ก็ได้นะเพราะว่ามอนเนี่ย ก็เรียกอะไรดีอะ โอกาสที่เราจะรอดเนี่ยมันสูงกว่าตัว map 144นะครับ ด้วยความที่ map 144เนี่ย monster มันกระจุกเป็นก้อนเยอะมากนะครับบางครั้งเนี่ยบางอาชีพเนี่ย ที่บางๆอย่างเช่นสายธนูหรือว่าสายนักเวทเนี่ยอาจจะ ลำบากนิดหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะให้ชัวร์เนี่ย ก็มาฟาร์มที่147ก็ได้นะครับหรือว่าจะไป142ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเรา ดาวถึงเนี่ยเราก็มาฟาร์ม147ดีกว่านะครับเพราะว่า EXP เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีกว่ามากๆนะครับแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า144มันดีกว่านะครับผมแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map ทางเลือกสำหรับคนที่ อาจจะกลัวว่าจะบด144แล้วก็ตัวละครเราตายนะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็น Starfort 150 นะซึ่งเป็น Starfort สุดท้าย ใน EP ที่ 4 อันนี้นะครับผมอันนี้ผมต้องบอกตามตรงว่าผมเนี่ยต้องทำการเปลี่ยนตัวละครนะครับจากเจ้าตัว Angelic Butter ในการเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับมาใช้เป็นเจ้าตัว Cannon เพราะว่านะครับผมตอนเก็บข้อมูลเนี่ย ผมใช้ Angelic บอทใน map นี้ไม่ไหวนะครับผมคือตัวละครมันตายนะซึ่ง ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่า หลังจาก Starfort 144 เนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่การฟาร์มเก็บเงินละมันจะเป็นการฟาร์มเก็บเลเวลซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบของเรื่องของเงินเนี่ย ยังไง Starfort 144 เนี่ยมันเก็บเงินได้ดีที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่นับพวก map หลังจากเลเวล200นะครับผมก็ตั้งแต่ หลังๆมาเนี่ย ถ้าเกิดจะเก็บเงินนะ144ถือว่าดีสุดแล้วนะครับ Starfort อื่นเนี่ยมันก็เก็บเงินได้แหละนะครับเพียงแต่ว่า คุณต้องทำของ เพิ่มนะครับแล้วก็ ต้องพัฒนาของเนี่ยโอ้โหใช้งบประมาณเยอะมากนะครับ ซึ่งการพัฒนาของเรานั้นเนี่ย มันต้องเป็นตัวละครหลักนะครับผมใครที่จะเล่นตัวรองเนี่ยผมก็แนะนำว่าหรือว่าตัวฟาร์มเงินนะผมว่าทำแค่ Starfort 144 ก็โอเคแล้วนะครับไม่ต้องฝืนทำมาถึง150แล้วนะครับแค่นั้นเพียงพอแล้วนะครับผมก็อันนี้ถือว่าเป็นการเก็บข้อมูลเอาไว้ ให้เพื่อนๆที่อาจจะเก็บเลเวลด้วยนะครับหรือว่าบางคนอาจจะอยากจะรู้เฮ้ยแต่ละ map หลังจาก144เนี่ย เงินจะได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวก็จะเป็น EP 5 สุดท้ายนะครับผมก็สลับตัว map 150เนี่ย เป็น map ที่ EXP ดีนะครับผมแต่ว่ามอนแรงนะคือ ตัว Angelic ผมอะ บทที่144ไม่ตายนะแต่ว่าพอบทที่150เนี่ยตายนะก็แปลว่า ถ้าเกิดจะมาเนี่ยก็ต้องเป็นตัวหลักที่ทำของ ให้มันถึงนะครับ ก็จะต้องเป็นอาวุธแดงเป็นชุดสีแดงนะครับเลือดเนี่ยประมาณสัก 6-7 หมื่นแล้วนะครับถึงจะมาแบบนี้อย่างปลอดภัยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับข้อมูลตอนท้ายคลิปว่าตั้งแต่ Starfort แรก ถึงสุดท้ายเนี่ยในวันนี้นะครับผม Starfort ไหนได้เงินมากกว่ากันนะครับผมจะไปดูกันเลยเอาละครับเราก็มาสรุป ข้อมูลในท้ายคลิปเหมือนเดิมนะวันนี้เนี่ยเราฟาร์มตั้งแต่ Starfort 139 นะครับ มาจนถึง150นะซึ่งผมก็ต้องบอกตามตรงว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะใช้ตัวละครเจ้าตัว Cannon ในการเก็บข้อมูลแล้วนะครับผม ซึ่ง Cannon เนี่ย มีตัว skill นะครับที่ผม craft เอาไว้เป็น skill level 200นะ ก็จะเป็น skill เจ้าตัวกระโดดเชือกนะครับก็ทำให้มันคล้ายๆกับ Angelic เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บข้อมูลก็ถือว่า คล้ายๆกันนะครับเพียงแค่ว่า Cannon เนี่ย อาจจะมี stat damage ที่มันดีกว่านะเพราะตัวนี้ก็เลเวล200 กว่าแล้วนะครับก็ damage อาจจะแรงกว่า ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของเงินแล้วกัน ในส่วนของ Starfort 139 เนี่ย เราได้เงินมา3 ล้าน 5นะครับผมEXP ประมาณ476 ล้านนะครับ 142 ได้มา 4M นะครับ แล้วก็ EXP เนี่ย600 แล้วก็ 144 เนี่ยโอ้โห ได้มาประมาณ5ล้าน9เลยนะ เกือบ 6 ล้านนะ อันนี้คือทั้งเมโซแดงด้วยนะครับ EXP เนี่ยประมาณ900 ล้านนะครับผม ก็ถือว่าเป็น map ที่แบบว่า สุดๆอ่ะ สำหรับผมนะ ต่อมาจะเป็น Starfort 147 นะครับ ได้ประมาณ4ล้าน5 EXP ก็ประมาณ 880 ล้านนะครับผม ก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว Starfort 150 ได้มา5ล้าน3แสนนะครับ EXP ประมาณ 1,000 กว่า M นะครับผม ก็จากข้อมูลเนี่ย ผมก็บอกเลยนะครับว่า หลังจาก 144 เนี่ย มันจะเป็นการฟาร์มเก็บเลเวลแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้า คุณเล่นตัวละครรองเนี่ย คุณทำของนะครับผมแค่มาถึง 144 ก็โอเคแล้วครับ เพราะว่ามันก็ฟาร์มดีสุดแล้วอะ ไม่ต้องเสียเงินหรือว่า เพิ่มงบประมาณให้ไปแบบ 150 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวหลักเนี่ย ก็แนะนำให้ทำไปเรื่อยๆนะ จะเป็น 150 168 แล้วก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวรองตัวหาตังเนี่ย 144 ก็เพียงพอแล้วนะครับ ถือว่าเป็น map ที่ยอดนิยมที่สุด แล้วก็น่าจะ อยู่ map นี้ยาวๆเลยนะครับผม ส่วนต้นทุนเนี่ยในการทำตัวละครมาถึง 144 เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามันหลายปัจจัยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ทุนในการทำเนี่ยประมาณ 3 ถึง 400M นะครับ อันนี้คือส่วนตัวนะ บางคนอาจจะมากกว่านี้นะครับผม บางคนก็อาจจะมากกว่านี้ นี่คือผมประสบการณ์เนี่ยเล่นมาบ่อยแล้วสำหรับตัวรองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการฟาร์มนะ ก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิด แนะนำจริงอ่ะก็จะเป็น Starfort 144 อันดับ 1 เลยนะครับผม แล้วก็ Starfort 147 นะครับ เช่นกันนะ ถ้าเกิดบางคนเนี่ยอาจจะทำ Starfort ไม่ไหวนะ คือหมายถึงว่า ทำ44 แต่ยืนไม่ไหวนะครับ คุณก็ไปฟาร์มที่ 142 รอก่อนก็ได้นะครับ ให้มีอาวุธแดงหรือว่าทำเลือดให้มันเยอะเพียงพอก่อน หรือบางคนเนี่ยอาจจะ ไปอยู่ 147 ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดระบทที่ 144 ไม่ไหวนะ ส่วน 150 เนี่ยก็จะเป็นแบบ หลังๆแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการเก็บเลเวลแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ที่ 4 เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะเป็น EP สุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องของการฟาร์ม Starfort ยังไงก็ฝากรบกวนติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับ ไว้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย